เอ้า สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับช่องไพวันชอบเบิ่งหมอลำ Official วันนี้มาเบิ่งหมอ ไม่ใช่มาเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ มาดูยายสำลีเขาไปหาบักเข่ง นี่ครับ มาตามเบิ่งเด้อ เป็นจั่งใด บักเข่งคืออีหยัง ไปเบิ่งกันเด้อ โอ้ย บรรยากาศนาจะรวยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลี อ้ายเสื้อแดงคือหลานชายของยายสำลี พู้น ยายสำลี พู้น พู้น โอ้ ซูมได้แค่นี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ล่ะ อาจจะขออภัยเด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ สะออนป่ายางเขาอีหลีดิ นี่ ป่ามันสำปะหลังนี่ นี่ก็มี โอ้ เห็นแต่อย่างนี้นี่ได้เงินนี่แหละพี่น้อง ปีหนึ่งหลายหมื่นเด้ ลางเทื่อได้เป็นแสนเด้ อยู่บ้านเฮานี่เป็นแสนนี่ โอ้ย สบายคัก ป่ายางเลย กรีดซุมื้อซุมื้อนี่เบิ่ง นี่ อันนี้คือกระโปะ กระโปะยาง อะไรนะ เขาเรียกอะไร ถ้วยรองน้ำยาง เนี่ย พอเขากรีดตอนกลางคืน ประมาณเที่ยงคืนอะไรประมาณเนี้ย พอมากรีดเสร็จปุ๊บเขาก็มาใส่น้ำกรดตอนเช้า ยามเช้าเฮานี่แหละ เพื่อให้มันเป็นก้อนเนาะ แล้วก็เอาไปขาย โอ้ เป็นตาสะออนเพิ่น เพิ่นว่าเป็นลูกน้องไผ เพิ่นเป็นลูกน้องเจ้าของ ก็คือลูกน้องตัวเองนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย เจอแล้ว เจอยายสำลีแล้ว ยายสำลีเฮ็ดหยังวะ ยายสำลีเพิ่นเป็นคนที่มักแบบว่า มักม่วน มักหาของป่า มักอีหยังนี่ละ หาหอย หาปู หาปลา นั่นๆ เพิ่นเอิ้นเฮาแล้ว <laughs> มาเร็วๆ <laughs> เดี๋ยวนะครับ จักหน่อย เอิ้นเฮาแล้ว จักเร็วๆ เร็วๆ อย่าเว้าหลาย เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ สะออน สะออนความเป็นอยู่เนาะ พี่น้องบ้านเฮา หาบ่ได้ดอก เมืองหลวงก็หาบ่ได้ นี่ ได้แล้วบักเข่ง บักเข่งใช่ไหม เออ นี่บักเข่งนี่ นี่พี่น้อง รูปร่างหน้าตาเป็นจังซี่
ภาคกลางไปเลย ภาษากลาง
ภาษากลาง ภาษาบักเข่งแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้ ภาคกลางเขาเรียกอะไร ลูกหยี ลูกหยี
เออ ลูกหยี ลูกหยี ผมไม่รู้แล้ว เออ ไหน ถือเบิ่ง นี่คือผลไม้ป่า ภาคอีสานเรียกว่าบักเข่ง ไหนยายสำลีอยู่ไหน ยายสำลี นี่ เพิ่นม่วนแฮง ไหนๆ เบิ่ง ชูสิ เดี๋ยวถ่ายรูปปก ปั๊บ โอเค
เออ
มากับอ้ายเพิ่น อ้ายใหญ่ เพิ่นเป็นคนมักแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มักไปนำไฮ่นำนา นำสวนนี่ล่ะ มักหาของป่า หาหอยหาปู นี่แหละ
EP 2
โอ้ กลับบ้านมาได้หลายคลิปแฮง นี่เพิ่นกำลังเอาไปฝากลูกน้องลูกเต้าเพิ่นล่ะ
คลิปเรียวอยู่บ่นี่ลุง
ยูทูบ
บ่ เฮ็ดตัดลงเรียวอยู่บ่จักหน่อย
ตัดหน่อย ตัดอยู่ อ้ายใหญ่เพิ่น เพิ่นมักพาน้องเพิ่นมาไปหาของป่าของหยัง เมือบ้านจั่งใดครับ ไปนั่ง นั่ง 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 ไป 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 จักไปไสกัน นั่นน่ะ
หาปูหาปลา
หาปูหาปลา ไหนๆ เบิ่ง เบิ่ง ยายสำลีเบิ่งเด้อ นี่ เดี๋ยวนะ นี่รูปปก บักเข่งใช่ไหม บักเข่งภาษาอีสาน
เดี๋ยวถุงมาเลยพี่
อ่ะ ถุงไม่ใช่ละ
นี่นะ
เอาไปทำอะไรกินเนี่ย
ก็ต้มก็ได้ ต้มกินได้ไง
แถวร้อยเอ็ดชอบต้ม
แถวจังหวัดร้อยเอ็ดเขาชอบต้ม
ต้มกินข้างใน
แถวจังหวัดอุบลต้มน้ำกระท่อมเซฟ
จังหวัดอุบลก็กินเมี่ยงอย่างเดียวเลย
เออ ถ้าที่บ้านหมู่เฮาก็เอาเมี่ยง เฮ็ดเมี่ยง เมี่ยงกินห่อเข่ง
มาอยู่
อ้าว เสร็จ แบ่งกัน
อันนี้เขาตัดมาป่ะลุง เขาตัดมาเหรอ
เออ มันก็เขาบางจุด ไม่ใช่
เออว่ะ
โอ้ เสียคือ
หลายแท้วะ
หลาย
มันตัวหน่อยๆ คือเก็บหลายแต่ผู้ใหญ่วะ โอ้
ไม่
เออ เก็บเอาใบหรือเปล่าอันน่ะ
แดงด้วย
โอ้ มีแต่มดแดงเนาะ อิหยัง เอาใบออกป่ะ อ๋อ เชฟวี่ เชฟวี่ ปาด สองพี่น้องผู้นี้นี่เขาสู้ชีวิตอีหลีเนาะ เพิ่นสิพาไปหาเห็ดหาปูหาหอยนี่ ไปนำกันสองคนนี่ล่ะ เพิ่นบ่ไปนำไผดอก เพิ่น
เขาเป็นคน
อ้ายใหญ่เพิ่นชื่อลุงถนอม ยายสำลีออกแดดก็แก้มแดงแล้ว เอาโลดเพิ่น
หลายเลย หลายไปดู โอ้ หมู่หลายหลาย
เบิดเลย
แต่แล้วมันเบิดที่เดือนหน้ามันหลายบาท มาหันกูไปสอนรู้ กะปูมันอยู่โตเนี่ย สอนกุ้ง
ยังไร่นาเฮาบ่มีไว้ลุงกบ
ฮะ
บ่มีเหรอ
บ่ มันเป็นโขก มันจะบ่มี
อันนี้มันยังเขียวๆ อยู่ แต่ก่อนข้อยก็ว่ามันเป็นดำๆ ไหม แหล่ๆ
ฮะ
มันยังไม่สุก
มันทันสุก
อันนี้มันทันสุกป่ะ อันนี้เอาไปทำกิน มันบ่ฝาดแฮงบ่ลุง
ฝาดอยู่
เอาตัวนี้ก็สุกว่ะ
ฮะ
อยู่เฉพาะมันหน่วยสุก
โอเคครับพี่นี่ <coughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพี่น้อง
เอามันสุกก่อนนี่
เดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ช่องไพวันชอบเบิ่งหมอลำ Official นะครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ